ผมเลิกกับเธอแล้ว ไม่เลย ผมโอเคนะ ไม่เห็นจะรู้สึกอะไรเลย ก็โอเคนะ โอ้ยจริงๆแล้วก็ไม่โอเคหรอก <laughs> ไม่โอเคเลย <laughs> ยังคงจำคำนั้นของเธอได้
เราเลิกกันเถอะ
ตอนที่เธอพูดแบบนั้นตาของเธอฉ่ำน้ำตอนนั้นตาผมก็ฉ่ำน้ำเหมือนกัน ที่ผ่านมาเราก็มีความสุขดีนี่
เย็นลงหน่อย ต่อให้คบกันต่อ เราก็ทะเลาะกันแล้วก็เลิกกันเหมือนเดิม
อยากจะยื้อไว้แต่เธอบอกให้เย็นลง เธอที่อ่อนโยนอยู่เสมอเธอที่คอยปลอบประโลมผมเสมอเธอที่อ่อนโยนปลอบประโลมใจผม ตาที่ฉ่ำน้ำและบอกให้ผมเย็นลงอ่อนโยนปลอบประโลมฉ่ำน้ำเย็นลงอ่อนโยนปลอบประโลมฉ่ำน้ำเย็นลง
เย็นลงหน่อย
อ่อนโยนปลอบประโลมฉ่ำน้ำเย็นลงอ่อนโยนปลอบประโลมฉ่ำน้ำเย็นลง อ่อนโยนปลอบประโลมฉ่ำน้ำเย็นลง เริ่มต้นเป็นคนใหม่ที่สมบูรณ์แบบ อะโทมี่ โอมสกินแคร์
ฮัลโหล
โอ้ ผมเองนะ
มีเรื่องอะไร?